ค่ะนักเรียน ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครู Maprang นะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ แล้วก็วิชานี้นะคะอาจจะมีใบงานให้นักเรียนนะคะ แต่ถ้านักเรียนดูคลิปวิดีโอของครูนักเรียนตอบได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
เรามาดูบทที่1กันนะคะ เที่ยวบ้านคุณย่าค่ะ มาดูคำถามก่อนเรียนนะคะ ในวันที่ฝนตกรถติดนักเรียนมีวิธีการอย่างไร ให้มาโรงเรียนทันเข้าแถวและตัวไม่เปียกคะ เรามาคิดดูนะคะ มาดูคำถามที่2ค่ะ คุณแม่ให้นักเรียนซัก ผ้าที่ประกอบไปด้วยผ้าสีผ้าขาวผ้าห่มและผ้าม่านนักเรียนมีวิธีการอย่างไรในการซักผ้าเหล่านี้บ้าง เดี๋ยวเราไปอันนี้จะไปตอบในแบบฝึกหัดนะคะนักเรียน มาดูนะคะ ฝึกหัดนะคะ อันนี้คืออยู่ในหนังสือนะคะ อัลกอริทึม อัลกอริทึมคืออะไร ก็คือกระบวนการแก้ปัญหาที่มีลำดับหรือมีวิธีการในการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและชัดเจนที่สุดนะคะ อัลกอริทึมที่มีขั้นตอนดังนี้นะคะ มาดูนะคะ วิธีที่1ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ทำความเข้าใจในการแก้ปัญหา 2ค่ะ คิดวิธีการแก้ปัญหานะคะ อาจจะมีได้หลายวิธีนะคะ ไม่ใช่วิธีเดียวนะคะ หรือว่าต้องตรงตามเป๊ะๆนะคะ ลำดับที่3นะคะ เรียงลำดับขั้นตอนและ หลังในการในแต่ละวิธีนะคะ 4ค่ะ ทบทวนขั้นตอนในแต่ละวิธีการอีกครั้ง 5 ตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์ที่ได้จากขั้นตอนในแต่ละวิธีการ 6 ค่ะ เลือกวิธีการที่ให้ผลลัพธ์ดีที่สุดเพื่อนำไป ใช้ในการแก้ปัญหานะคะ อัลกอริทึมในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างอย่างเช่นนะคะ อะไรคะ เราทำงานได้สำเร็จนะคะ ในชีวิตประจำวันเราสามารถใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหา เช่น การ เรียงเสื้อผ้า การซักเสื้อผ้านะคะ หรือว่าการประกอบอาหารนั่นเองนะคะ หรือว่าการทำงานบ้านต่างๆ ได้หมดเลยที่เป็นขั้นตอนนะคะ ตัวอย่างอัลกอริทึมในชีวิตประจำวันนะคะ นี้คือยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ มีการต้มไข่นะคะ ที่ครูยกตัวอย่างอันดับแรกนะคะ เตรียมอุปกรณ์ มีน้ำ มีหม้อ แล้วก็มีไข่ไก่นะคะ เติมน้ำลงในหม้อ นะคะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไป แล้วก็นำ หม้อไปตั้งบนเตา แล้วก็เปิดไฟนะคะ แล้วก็เมื่อน้ำเดือดให้นักเรียนนะคะ จับเวลาอีก4นาที พอครบ4นาทีแล้ว นำไข่ที่ต้มสุกแล้วออกจากหม้อนะคะ นักเรียนก็จะรับประทานได้